บทที่ 74 ด้วยความเลินเล่อรีบร้อนของโฉมพิไล เธอจึงลืมใส่กลอนและล็อกประตูรั้ว วิมานรักนอกจากปิดไว้เฉยๆ ฉะนั้นจึงเป็นการง่ายสำหรับผู้ที่สะกดรอยตามมา จะเล็ดลอดเข้าไปในวิมานหลังนั้น หลังจากที่เขาได้เฝ้ารอคอยจังหวะที่จะเข้าไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงบางอย่าง ให้ประจักษ์ด้วยสายตาของเขาเอง อย่างกระวนกระวายใจปราศจากความสุข ก่อนที่จะผลักประตูรั้วก้าวเข้าไปในเขตวัชรเวทซึ่งมาสร้างซุ่มซ่อนอยู่ในส่วนนี้ พาดาได้สำรวจดูเจ้าของสิ่งหนึ่งที่เขาแอบเอามันซุกมาในกระเป๋ากางเกง ครั้งนี้ ครั้นเห็นว่ามันสงบนิ่งอยู่ในนั้นไม่ได้เผลอไผลไปวางทิ้งไว้ที่ไหน เขาก็ใจชื้นขึ้นเพราะอย่างน้อยมันก็จะเป็นเพื่อนที่ดีของเขาในยามคับขัน ต่อจากนั้นพาดาก็ค่อยๆจรดปลายเท้าก้าวขึ้นบันไดไปอย่างแผ่วเบา ด้วยเกรงว่าคนทั้งสองจะได้ยินเข้าแล้วจะไหวตัวเสียก่อนเพราะเหตุว่าวิมานรักของบุญเทิดเป็นบังกะโลชั้นเดียวจึงไม่เป็นการยากที่พาดาจะค้นหาห้องที่ภรรยาของเขา กับชายชู้กำลังละเลงรักอยู่ด้วยกัน เท้าที่กำลังก้าวเดินของพาดาอภิรักษ์ภูบาล ชะงักงันอยู่กับที่ราวกับถูกตึง เลือดในกายของเขาเย็นเฉียบในวินาทีแรก แล้วก็ค่อยคลายความเย็นไปสู่ความอุ่นร้อนและในที่สุดดูเหมือนจะเดือดพล่านเมื่อได้ยินเสียงหัวเราะต่อกระซิกของชายหนุ่มกับหญิงสาว ดังเล็ดลอดออกมาจากห้องที่เขากำลังจะเดินเข้าไปใกล้ โฉมพิไล พาดาพึมคำรามอยู่ในลำคอ ใบหน้าเคร่งเครียดดวงตาฉายประกายแข็งกร้าวดุดันในเมื่อเขาจำเสียงของฝ่ายหญิงได้อย่างแม่นยำ เจ้าของเสียงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากโฉมพิไลภรรยายอดรักของเขา ชายหนุ่มพยายามข่มความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่ในขณะนี้ พร้อมกับค่อยๆก้าวแผ่วเข้าไปชิดห้องนั้นเพื่อสดับตรับฟังข้อความที่คนทั้งสองสนทนากัน ด้วยเขาคิดว่ามันคงจะทำให้เขาฉลาดขึ้นและรู้จักโฉมพิไลดีขึ้น มากกว่าเดิมว่าเธอเป็นผู้หญิงเช่นไร อุ๊ยปล่อยเฉิมเสียทีเถิดค่ะบุญเทิดค่ะ เสียงวอนออดอ้อนของโฉมพิไล ดังลอดออกมากรีดหัวใจของพาดา ฉันรักโฉม โฉมรู้ค่ะ ทูนหัว แล้วโฉมเล่ารักฉันไหม หากไม่รักโฉมจะมาอยู่อย่างนี้เหรอคะ แล้วเจ้าควายนั่น โอ๊ย อย่าเอาคนอื่นมาเกี่ยวเลยค่ะ หญิงสาวชิงขัดขึ้น เสียงบุญเทิดหัวเราะชอบใจ ครั้นแล้วพาดาก็ต้องขบกรามแน่น ราวกับจะให้มันแหลกลานไปในวินาทีนั้น ดวงตาของเขาลุกวาว ดังมีไฟจุดอยู่ เมื่อได้ยินบุญเทิดพูดถึงเขาต่อไป อย่างดูถูกเหยียดหยามว่า นึกถึงเจ้านายพาดา บรมโง่แสนงั่งนั่น แล้วมันช่างน่าขำเสียจริงๆ หมอช่างไม่รู้เอาเสียเลยทีเดียวหรือ ว่าโฉมน่ะเคยผ่านการมีลูกมีผัวมาก่อน หากลูกของฉันไม่แท้ง ป่านนี้คงไล่เตะไอ้ควายนั่นได้แล้ว ที่แอบมาเจ้าชู้กับแม่ของเขา พาดาไม่รู้หรอกว่าโฉมไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ เสียงโฉมพิไลพูดเบาๆ ยากแก่การที่จะเดาความรู้สึกของเธอขณะที่พูด และนี่ก็คงจะไม่รู้อีกว่าฉันแอบเอาเมียของมันมากกกอด ฮะ กว่าหมอจะรู้ ก็เห็นเขาจะยาวโขทีเดียวนะโฉมนะ เสียงนั้นทั้งเย้ยทั้งเยาะและเหยียดหยามในเชิงชาย พาดาจึงไม่สามารถที่จะทนยืนฟังได้อีกต่อไป ด้วยเหตุนี้เขาจึงกระชากประตูห้องที่แง้มอยู่อย่างประมาทนั้น ให้เปิดออกเต็มแรง พร้อมกับก้าวพรวดเข้าไปยืนเด่นอยู่ภายในห้องนั้น เสียงประตูที่เปิดโครมใหญ่และเสียงฝีเท้าหนักๆที่ก้าวเข้ามาในห้อง เป็นเหตุให้ร่างซึ่งนอนคลอเคลียอยู่ด้วยกันบนเตียงนอนของโฉมพิไลกับบุญเทิดต้องผละจากกัน ครั้นพอเห็นว่าผู้ซึ่งมายืนเด่นอยู่หน้าห้องนั้นเป็นใคร โฉมพิไลก็มีใบหน้าขาวซีดไม่ต่างไปกว่าชุดซับในบางๆที่เธอสวมอยู่ พร้อมทั้งรู้สึกประหนึ่งว่าจะเป็นลมล้มพับลงไปในบัดดล พาดา เธอเรียกเขาเสียงสั่นสะท้านเกือบฟังไม่ได้ศัพท์ อ้อ ยังจำเจ้าผัวหน้าโง่ของเธอได้หรือ โฉมพิไล พาดาพูดเหมือนคำราม และก่อนที่ใครจะพูดว่าอะไร เขาก็ได้พูดต่อไปว่า อ้าว สวมเสื้อผ้ากันเสียให้เรียบร้อยสิ เรามีเรื่องที่จะต้องพูดกันอีก ฉันอยากรู้ว่าแกเป็นใคร เสือกบุกรุกเข้ามาในบ้านของฉันทำไม บุญเทิดกระชากเสียงถาม เมื่อหายจากตกตะลึง คำถามของเขาทำให้พาดาดวงตาลุกวาว เมื่อจ้องเขม็งมองดู ฉันเป็นใครนะหรือ แกถามนางกากีของแกดูสิ และแกก็จะรู้เอง บอกเขาหน่อยสิโฉมพิไลว่าฉันเป็นใคร สามีคนที่เท่าไหร่ของเธอ หยุดนะ เอ็งอย่ามาดูถูกผู้หญิงที่ข้ารักต่อหน้าข้า นายเกิดตรงตวาดลั่น พลางปราดเข้าไปหาพาดา เพื่อแสดงน้ำใจรักให้ประจักษ์แก่โฉมพิไลของเขา ส่วนพาดานั้นเขาคอยทีอยู่แล้ว พอบุญเทิดบุ่มบาม ปราดเข้ามาอย่างไม่มีหลักเกณฑ์ เขาก็เบี่ยงตัวหลบ พร้อมกับสวนหมัดไปที่ใบหน้าของบุญเทิดเต็มแรง จนหน้านั้นสั่นสะท้านและเสียหลักเซไปหลายก้าว แต่พาดาไม่ได้ตามเข้าซ้ำ นอกจากจะพูดว่า ผู้หญิงคนนี้เมื่อแกเทิดทูนหล่อน แกก็จงเอาของแกกลับคืนไป ฉันยินดีที่จะคืนให้ ฉันขอเพียงอย่างเดียว พาดาหยุดไว้เพียงนี้ แล้วก็ก้าวช้าๆไปหาบุญเทิด ด้วยกิริยาท่าทางที่เป็นสง่า น่าเกรงขาม น่าหวาดหวั่น เอ็งจะขออะไรข้า บุญเทิดยังคงถามเสียงขึงขัง แต่เขาได้ถอยหลังไปสองก้าว เพราะเพียงหมัดแรกจากนายอภิรักษ์ภูบาล เขาก็รู้สึกเข็ดขยาด ด้วยไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า หนุ่มสำอางอย่างพาดาจะมีหมัดหนักและชั้นเชิงมวยที่เขาไม่ควรประมาท ถึงแม้จะมั่นใจว่าชีวิตของเขาผ่านการต่อสู้แบบลูกผู้ชาย มาโชกโชนกว่าพาดา ขอเลือดจากปากของแกที่แกกล่าววาจาสามหาว และแกควรพูดกับฉันให้สุภาพกว่านี้ พาดาเน้นเสียงตอบ ช้าๆ มันจะมากไปแล้วละมั้ง นายงั่ง ยังไม่ทันสิ้นเสียง พาดาก็ปราดเข้าไปถึงตัวบุญเทิด พร้อมกับพุ่งหมัดไปเบื้องหน้า แต่ครั้งนี้บุญเทิดคอยระวังตัวอยู่แล้ว เขาจึงหลบหมัดนั้นได้อย่างหวุดหวิด แต่จะอย่างไรก็ตาม พาดาไม่ยอมให้เขาหลบได้ตลอด ในเมื่อพาดาอภิรักษ์ภูบาล เคยเป็นนักมวยเหรียญทองของโรงเรียน เป็นดาราฟุตบอลขวัญใจของมหาวิทยาลัยมาแล้ว ไม่ใช่มวยวัดหรือมวยหมู่อย่างบุญเทิด ด้วยเหตุนี้หลังจากที่แลกหมัดกันอยู่คู่หนึ่ง บุญเทิดเกิดตรงก็ลงไปฟุบอยู่ที่พื้นห้อง ฉันจะไม่ทำอะไรแกมากกว่านี้ ทั้งที่ฉันอาจยิงแกทิ้งก็ได้ ชายหนุ่มขบกรามพูด ต่อจากนี้เขาก็มองไปยังโฉมพิไลซึ่งยืนตัวสั่นอยู่ที่มุมห้อง และบัดนี้เธอได้สวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว แต่หน้าตาผมเผ้ายังคงไม่ได้ตกแต่ง ยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ ของทุกชิ้นในวัชรเวทฉันจะให้ปลั่งขนกลับไปบ้านของเธอภายในวันนี้ ขอให้เราสิ้นสุดกันเสียที โฉมผิดไปแล้วค่ะ พาดาขาโปรดยกโทษให้โฉมด้วย โฉมพิไลผวาเข้ามากอดขาพาดาไว้แน่น พร้อมกับร้องไห้สะอึกสะอื้นวอนขอความปราณี ชายหนุ่มก้มลงมองดูร่างของหญิงสาวที่เขาเคยหลงไหลอย่างรังเกียจเหยียดหยาม ปล่อยฉันโฉมพิไล เขาบอกด้วยน้ำเสียงเย็นชา และแฝงไปด้วยความเด็ดขาด โฉมพิไลจึงค่อยๆคลายวงแขนออก ภาดาขาคุณจะไม่ยกโทษให้โฉมสักครั้งเหรอคะ โฉมสัญญา โฉมพิไล บุญเทิดพยุงร่างที่บอบช้ำขึ้นเรียกโฉมพิไลอย่างแสนแค้นเมื่อเขารู้ว่าเธอจะพูดอะไรต่อไป กลับไปหาสามีเก่าของเธอเถิดโฉมพิไลขอให้เราสิ้นสุดกันแต่เพียงเท่านี้ ฉันไม่ต้องการให้อภิรักษ์ภูบาลของฉันต้องหมองมัวมากกว่านี้ พูดจบเขาก็หันหลังกลับและเดินตัวตรงออกไปจากห้องนั้นโดยมีเสียงสะอึกสะอื้นของโฉมพิไล ดังคร่ำครวญไล่หลังมาว่า แต่โฉมยังรักคุณอยู่ค่ะภาดาขาโฉมรักคุณไม่ได้รักบุญเทิด และแล้วต่อมาเท้าที่กำลังก้าวเดินของเขาก็ต้องชะงักงัน เมื่อได้ยินเสียงบุญเทิดคำรำว่า นี่แน่ ชาติชั่วนัก คุณตบหน้าฉันหรือบุญเทิด สองฉาดนี่มันยังน้อยไปสำหรับผู้หญิงอย่างเธอ ปล่อย ปล่อยฉันนะ ภาดาขาช่วยโฉมด้วย เสียงของโฉมพิไลร้องขอความช่วยเหลือฉะนั้นถึงแม้ว่าจะชิงชังรังเกียจเธอสักเพียงใด ความเป็นสุภาพบุรุษทำให้ภาดาหมุนกายกลับไปยังห้องที่เขาจากมาแต่ยังไม่ทันที่เขาจะก้าว เดินแขนข้างหนึ่งของเขาก็ถูกยึดไว้แน่น กลับวัชรเวทเถิดปล่อยเขาไปตามทางของเขา เสียงกังวานอ่อนโยนดังอยู่ใกล้ๆนานาถ ภาดาอุทานออกมาอย่างตกใจ ไม่คาดฝันเมื่อแลเห็นว่าผู้ที่ยึดแขนเขาไว้ไม่ให้ย้อนกลับไปคือคุณอำนาจพิพัฒน์ไพศาลผู้เป็นน้าชาย ถูกแล้วน้าเองเราไปกันเถอะ กล่าวจบคุณอำนาจก็ลากครึ่งจูงหลานชายของเขา ให้พ้นไปจากวัชรเวทของบุญเทิดอย่างรวดเร็ว และพอมาถึงรถของภาดาที่จอดอยู่ที่ริมถนน คุณอำนาจจึงได้พูดขึ้นอีกว่า ขอกุญแจรถให้นา นาจะขับกลับวัชรเวทเอง ภาดาล้วงกุญแจรถออกมาจากกระเป๋ากางเกง ส่งให้น้าชายของเขาอย่างว่าง่าย และได้ก้าวขึ้นไปนั่งเคียงข้างคุณอำนาจ ซึ่งทำหน้าที่เป็นโชเฟอร์ให้เขา ทำไมน้านาถรู้ว่าผมมาที่นี่ ชายหนุ่มเอนกายพิงพนักรถ แล้วก็เอ่ยถามเมื่อคุณอำนาจพารถเคลื่อนออกไปจากบริเวณนั้นแล้ว น้ารู้ก็เพราะน้าแอบสังเกตเห็นพฤติกรรมที่น่าสงสัย ของโฉมพิไล เช่นเดียวกับคุณชาย ผมได้เป็นเจ้างั่งโง่เง่าให้โฉมสนตภายอยู่เสียนาน เขาพูดแค้นๆดวงตาเป็นประกายฉายกล้าว ความจริงมันไม่เพียงพอกันเลยสำหรับการเหยียบย่ำหยามเกียรติผมของสองคนนั่น แต่นายคิดว่าเป็นการถูกต้องแล้วที่คุณชายเพียงแต่สั่งสอนนายบุญเทิดเช่นนั้น เพราะถ้าคุณชายทำอะไรรุนแรงมากไปกว่านี้ เรื่องมันก็จะอื้อฉาวมากขึ้น อภิรักษ์ภูบาลของคุณชายจะมัวหมองมากกว่านี้อีกมากมายหลายเท่านัก เพียงแค่นี้ผู้หญิงเลวๆคนหนึ่งไม่สมควรที่เราจะเอาเกียรติยศเลือดเนื้อเข้ามาเดิมพัน เชื่อนาเถิดอย่าไปคิดอะไรให้มาก ข้อสำคัญคิดเสียว่าเด็กคนนั้นเป็นเพียงนางบำเรอของคุณชายก็แล้วกัน ในเมื่อแกพ้นจากการเป็นเมียอันถูกต้องตามกฎหมายของคุณชายมาตั้ง1 ปีแล้ว จริงของนานาถ ความจริงชมพ้นจากการเป็นภรรยาของผมมานานแล้ว พาดายิ้มเศร้าๆเมื่อพูดจบ ซึ่งพอคุณอำนาจเหลือบเห็น เขาก็รู้ได้ทันทีว่านอกเหนือไปจากความปวดร้าวที่ได้รับจากการกระทำของโฉมพิไลแล้ว ยังมีอะไรเป็นเหตุให้หัวใจของหลานชายเขาต้องเจ็บปวดร้าวระบมอีก ทุกอย่างสิ้นสุดลงเสียที พาดาถอนใจลึกๆ พึมพำออกมาด้วยเสียงแผ่วๆ พร้อมกับปิดดวงตาทั้งคู่ลงอย่างอ่อนเพลียหัวใจ คุณอำนาจจึงอดที่จะมองดูใบหน้าคมสัน ที่หมองคล้ำและมีรอยปูดบวม เพราะการต่อสู้อยู่สองสามแห่งของหลานชายสุดสวาทอย่างสงสารเห็นอกเห็นใจไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงลอบถอนใจออกมาเบาๆ เมื่อรำพึงอยู่ในอกว่า น้าจนใจจริงๆ ที่ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคุณชายของน้าได้ ในเมื่อน้องทรายได้มั่นกับคุณสมิธเสียแล้ว ทุกอย่างมันสายเกินไปสำหรับการแก้ไข วาริกาที่รัก นิต้าได้รับจดหมายของเธอวันนี้เอง พอได้รับปุ๊บ นิต้าก็รีบตอบปั๊บ ด้วยตั้งใจว่าจะเขียนมาคุยกับเธออยู่แล้ว เพราะมีเรื่องเยอะแยะจะเล่าให้วาริกาของนิต้าฟัง ซึ่งไม่รู้ว่าวาริกาจะทนอ่านทนฟังได้หรือเปล่า ในเมื่อมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่ชาย แต่นิต้าก็อยากจะขอร้องให้วาริกาอ่าน เพราะอย่างน้อยก็เป็นการรู้ไว้ใช่ว่าไม่เห็นเสียหายอะไร อย่าเพิ่งโมโหนะ วาริกาจ๋า ก่อนที่จะเล่า นิต้าขอตอบเกี่ยวกับการชวนไปพักผ่อนที่พัทยาของวาริกาก่อนว่า ตกลง แต่คงจะไปหลังจากที่วาริกาไปพักแล้ว สัก 3-4 วัน เพราะคุณแม่จะต้องทำธุระทางกรุงเทพให้เสร็จเสียก่อน เย็นใจได้แล้วละจ้ะว่าเราจะได้เล่นสกีด้วยกันให้สนุก แต่ถึงยังไงนิต้าก็คงสนุกน้อยกว่าวาริกา เพราะไม่มีเพื่อนคู่ใจ นิต้ารู้น่าว่าคุณสมิธไปด้วย เอาล่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องพี่ชายเสียที วลิกาคงแปลกใจและสงสัยไม่น้อยทีเดียว หากบังเอิญไปอ่านพบข่าวว่าโฉมพิไลพุทธานทองเดินทางไปพักผ่อนกับบุญเทิดเกิดตรง คู่มั่นหมายที่ญี่ปุ่น ซึ่งลงเกลียวกราวในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อ3วันก่อน นิต้าเองหากไม่รู้เรื่องล่วงหน้าจากคุณอริน ก็คงจะสงสัยไม่น้อยเหมือนกัน ความจริง ครั้งแรก นิต้าไม่คิดว่าจะเล่าเรื่องนี้ให้วาริกาฟัง แต่พอมาทราบจากคุณอรินเมื่อวานนี้ว่าพี่ชายลางานต่อ และไม่ได้พักอยู่ที่ชลบุรีแล้วหลายวัน นิต้าจึงได้ตัดสินใจเล่าให้วาริกาฟัง แต่คิดว่าวาริกาคงไม่โกรธนิต้า อุบเรื่องนี้ไว้ ในเมื่อเคยบอกว่าไม่ต้องการรับรู้เรื่องใดๆของพี่ชาย คุณบุญเทิดเกิดตรงนี้ คือสามีเก่าของคุณโฉมพิไล และได้แอบติดต่อพบปะกันอีก หากวาริกาไม่ลืม คงนึกออกว่าเขาคือผู้ชายที่เคยไปติดต่อขอซื้อที่ของคุณแม่ จนพี่ชายจับได้ ในที่สุดก็เป็นอันว่าสิ้นสุดกันสำหรับคุณโฉมพิไลและพี่ชาย เรื่องนี้เกิดขึ้นเกือบเดือนหนึ่งเห็นจะได้ นับตั้งแต่เรื่องคุณโฉมพิไลเกิดขึ้นแล้ว พี่ชายซึมหนักขึ้น เที่ยวกลางคืนหนักขึ้น จนคุณอรินต้องคอยตามควบคุมเป็นพี่เลี้ยง เพราะพี่ชายไปติดต่อสนิทสนมกับ ผู้หญิง partner คนหนึ่งที่บลูสตาร์ คุณอรินเกรงว่าพี่ชายจะทำอะไรผิดๆลงไป ในเมื่อเคยปรารภว่าเมื่อแต่งงานกับคนที่เรารักเขาไม่ได้ ก็จะแต่งงานกับคนที่เขารักเรา เขาจะดีเลวชั่วช้ามาจากไหนก็ตาม ขอให้เขารักเราซื่อสัตย์ต่อเราเป็นพอ ซึ่งคุณอรินรู้ว่าพี่ชายหมายถึงแม่แนนซี่กวานเกนั่น เพราะเจ้าหล่อนหลงรักพี่ชายมาก ครั้งแรกนิต้าคิดว่าความเปลี่ยนแปลงของพี่ชายเกิดจากโฉมพิไลเป็นเหตุ แต่แล้วในที่สุดนิต้าก็ได้รู้ความจริงว่าวาลิกาของนิต้าต่างหากที่เป็นต้นเหตุ คุณอรินได้เล่าให้นิต้าฟังหมดว่าพี่ชายได้สารภาพกับคุณอรินว่ารักน้องทราย ก่อนนี้นิต้าทั้งโกรธทั้งเกลียดพี่ชายแทนวาลิกา แต่เดี๋ยวนี้โกรธเกลียดไม่ลง ซ้ำเวทนา แต่ก็ยังอดนึกขวางไม่ได้ ที่พี่ชายได้เพชรล้ำค่าไว้ในมือแล้ว กลับทิ้งขว้างไปให้ผู้อื่น เมื่อพบกันครั้งสุดท้ายคือ2 อาทิตย์ล่วงมาแล้ว พี่ชายซูบ ผอม หมองคล้ำ เหมือนคนแบกทุกข์ไว้สองบ่า คุณอรินชวนพี่ชายมาทานอาหารกลางวันที่บ้านนิต้าด้วย พี่ชายเลยถือโอกาสบอกลานิต้าว่าจะไปพักผ่อนที่ไร่ของเพื่อนทางชลบุรีสักพัก วันนั้นพี่ชายได้ขอร้องให้นิต้าเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับวาริกาเมื่อเราเรียนหนังสืออยู่ด้วยกันที่อังกฤษ วันนั้นนิต้าต้องขอสารภาพว่าอยากจะร้องไห้เพราะสงสารพี่ชาย เมื่อเห็นเธอยิ้ม เธอหัวเราะ เมื่อนิต้าเล่าถึงความซุกซนของวาริกา และก่อนลากลับ พี่ชายได้อ้อนวอนขอรูปของวาริกาไปจากนิต้ารูปหนึ่ง คือรูปที่วาริกายืนอยู่หน้าโรงเรียน เป็นรูปถ่ายเดี่ยว วาริกาจ๋าอย่าโกรธนิต้าเลยนะคนดี นิต้าไม่อาจใจแข็งกับพี่ชายได้ นิต้าได้ให้รูปนั้นแก่พี่ชายไป ซึ่งเธอดีใจจนมือไม้สั่นระริก เมื่อเอื้อมออกมารับและเก็บใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ ราวกับเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดสำหรับเธอ พอรุ่งขึ้น นิต้าก็รู้ข่าวจากคุณอรินว่า พี่ชายเดินทางไปชลบุรีแล้ว นับตั้งแต่พี่ชายจากไป คุณแม่มักจะไปเยี่ยมเยียนคุณป้าอัมพรเสมอ คุณป้าเองเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปมาก ท่านมักจะพูดกับคุณแม่ว่า ท่านเสียใจที่ดูคนผิด ตอนนี้ทางวัชรเวชกำลังวุ่นวายกับการหายไปของพี่ชาย เพราะพรณเวศกับนายแพ้วไปที่ไร่พนาเนา ปรากฏว่าพี่ชายไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว และเธอได้บอกกับคุณเกษม เพื่อนของเธอว่าจะกลับกรุงเทพ นิต้าและคุณแม่เลยพลอยไม่สบายใจไปกับข่าวนี้ด้วย เห็นจะต้องยุติเสียทีละจ้ะวาริกาจ๋า เพราะวันนี้นิต้ารบกวนเวลาของเธอเสียนาน เราจะพบกันอีกที่พัทยา ทีนี้นิต้าจะเล่าอะไรต่ออะไรให้วาริกาฟังด้วยตนเอง รักและคิดถึงวาริกามากที่สุดในโลก นิต้า นายวินศิรวิทย์ส่งจดหมายของวนิตาคืนให้ธิดาของเขา พลางพูดว่า คุณชายคงจะรู้เรื่องราวต่างๆจากคุณหลวงแล้ว นายวินหมายถึงหลวงอัฏฐคดีชัย ทนายชราประจำตระกูลอภิรักษ์ภูบาล เอ๊ะ รู้เรื่องอะไรคะ พ่อขาวลิกาเงยหน้าขึ้น ถามผู้ให้กำเนิดของเธออย่างสงสัย นายวินยิ้มแล้วก็ตอบว่า เรื่องที่เกี่ยวกับเงิน700,000ซึ่งความจริงเจ้าคุณพ่อของเธอไม่ได้เป็นหนี้พ่อ ซ้ำยังมีมรดกเป็นเรือนล้านให้เธอปกครอง พ่อคิดว่าเรื่องนี้คงจะทำให้คุณชายคิดมาก เลยเตลิดไปไหนต่อไหนใหญ่โต สุภาพบุรุษสูงอายุพูดเป็นเชิงออกความเห็นในตอนท้าย แต่น้องทรายไม่เห็นว่าคุณชายจะต้องคิดอะไรมากนี่คะ ในเมื่อเดี๋ยวนี้ปรากฏว่าได้เป็นเศรษฐีหนุ่ม อีกหน่อยคุณโฉมพิไลคนสวยก็คลานจะย้อนกลับมาหา หรือมิฉะนั้นจะเลือกรักจะเลือกแต่งงานกับผู้หญิงแบบไหนก็ได้ หากเป็นภาดาอภิรักษ์ภูบาลที่ใกล้จะสิ้นเนื้อประดาตัวนะสิคะ จะได้จำฝืนแต่งงานแม้แต่กับเด็กพิการบ้านนอกอย่างน้องทราย นางสาวศิรวิทย์พยายามที่จะขุดค้นเรื่องที่ทำให้เธอขุ่นเคืองใจ และเครียดแค้นภาดามาขบคิด ทั้งนี้ก็เพราะมันอาจเป็นปราการและเกราะคุ้มครองป้องกันหัวใจของเธอไว้ ไม่ให้ระลึกถึงเขานั่นเอง น้องทรายยังไม่หายโกรธคุณชายเลยลูก นายวินยกมือขึ้นลูบไล้ศีรษะของธิดาสุดสวาทอย่างรักใคร่เมื่อถาม น้องทรายไม่โกรธหรอกค่ะ ทุกอย่างมันเหมือนกับการแสดงละคร เมื่อเรื่องเก่าจบไปเลย เราก็ต้องแสดงเรื่องใหม่ บทใหม่ เด็กสาวตอบยิ้มยิ้ม และก่อนที่บิดาจะพูดว่าอะไร เธอเอ่ยขอตัวจากไปว่า น้องทรายขอไปดูพี่แจ่มจัดเสื้อผ้าสำหรับไปพัทยาก่อนค่ะ ของพ่อพี่แจ่มจัดหรือยังก็ไม่ทราบ ต่อจากนั้นเธอก็เดินตัวปลิวผ่าไป โดยนายวินไม่มีโอกาสล่วงรู้ว่า แท้จริงแล้วเรื่องการหายไปไม่กลับวัชรเวทของภาดานั้นยังติดค้างอยู่ในความคิดคำนึงของวาลิกา เธอแอบกังวลห่วงใยเขา จบบทที่ 74